สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของการคูณจำนวนหลายหลักค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามาร่วมร้องเพลงสูตรคูณกันก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อวานนี้เราได้ร้องเพลงสูตรคูณกันแล้วตั้งแต่แม่ 2 ถึงแม่ 6 วันนี้เราจะมาร้องเพลงสูตรคูณตั้งแต่แม่ 7 ถึงแม่ 12 นะคะ ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 7 10เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น 108
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 40 41 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110 11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลิ เพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 2 10 120 12 11 132 12 12 144
สูตรคูณเพลิน สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
อ้าวสูตรคูณถ้าใครไม่ท่องก็จะลืมได้นะคะเด็กๆฝึกท่องสูตรคูณกันทุกวันนะคะเราจะได้ไม่ลืมสูตรคูณ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่กิจกรรมคิดเลขเร็วกันเหมือนเดิมดีกว่าเหมือนเดิมนะคะคิดเลขเร็วครูจะมีโจทย์ให้ นักเรียนคิดภายใน3วินาที ทั้งหมด10ข้อดูซิว่าวันนี้เราจะได้กี่คะแนนกันตั้งสตินะคะ ข้อที่1 8 5 40 ตอบทันไหมคะ8 5 40ถ้าตอบทันขีดคะแนนไว้เลยค่ะ ข้อที่2 4 6 24บางคนอาจจะท่องว่า6 4 24ก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดเลยค่ะ ข้อที่3 9 3 27ข้อนี้ครูอยากจะเน้นย้ำนะคะหลายคนชอบท่องว่า9 3 21 9 3 27นะคะนักเรียนอย่าสับสนกับ7 3 21นะคะ ข้อที่4 9 6 54ข้อที่5 7 3 21เห็นไหมคะ7 3 21 9 3 27ผ่านมาแล้วครึ่งทางแล้วนะคะ5ข้อแล้วได้กี่คะแนนกันแล้วเอ่ย ไปข้อที่6เลยนะคะ15 50ข้อนี้ทุกคนน่าจะตอบทันนะคะอะไรก็ตามที่คูณด้วย10จะเติม0ไปข้างหลัง5คูณ10ก็เป็น50ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ข้อที่7ค่ะ7 5 35ข้อที่8 5 5 25ค่ะ ข้อที่9 91 เป็น 99 ข้อนี้ทุกคนก็น่าจะตอบทัน หลักการคิดง่ายๆ การคูณด้วยแม่ 11 เลขตัวนั้นจะเบิ้ลเป็น 2 ตัวขึ้นทันที 9 คูณ 11 ก็เป็น 99 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เก็บแต้มข้อสุดท้ายให้ได้นะ 3 4 12 ค่ะ เด็กๆได้คะแนนกันกี่คะแนนนะ รวมคะแนนแล้วลองส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำงานเสร็จ เขียนว่าการคิดเลขเร็วของนักเรียนได้กี่คะแนน ครูจะได้ทราบพัฒนาการของนักเรียนนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนของเราเลยดีกว่า วันนี้เป็นเรื่องของการคูณหลายหลักค่ะนักเรียน การคูณหลายหลักก็มีหลักการคูณเหมือนกับการคูณ2หลัก การคูณ3หลัก อย่างที่เราได้เรียนผ่านๆมานะคะ อย่างเช่นวันนี้โจทย์บอกว่า 212 คูณด้วย 2,567 มีคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ หลักการข้อแรกที่ครูอยากให้นักเรียนสังเกตนะคะ การคูณมีสมบัติการสลับที่ นักเรียนสามารถเอาตัวไหนเป็นตัวคูณก็ได้ค่ะ จะได้คำตอบเท่ากัน ครูแนะนำว่านักเรียนควรที่จะเอาตัวเลขที่มีหลักน้อยกว่าเป็นตัวคูณ เพื่อที่จะได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ 212 มี 3 หลัก 2,564 มี 4 หลัก ดังนั้นตัวที่จะเป็นตัวคูณควรจะเป็น 212 ใช่ไหมคะ 2,567 จึงเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งคือตัวที่อยู่ข้างบน เขียนห่างๆกันแบบนี้นะคะ จะได้ไม่สับสนเรื่องตัวเลข คูณด้วยตัวคูณ คือตัวที่อยู่ด้านล่าง ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ครูอยากให้นักเรียนจินตนาการว่าเลขทั้ง2ชุดนี้เปรียบเหมือนกองทัพที่จะต่อสู้กัน ตัวเลขที่เป็นตัวคูณจะได้จัดการตัวเลขที่อยู่ด้านบน ซึ่งจะต้องคูณจากด้านหลังไปข้างหน้า เราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อน เป็นลูกน้องเขาเลยค่ะ แล้วต่อด้วยรองหัวหน้าก็คือหลักสิบ และสุดท้ายหัวหน้าจะเป็นคนจัดการเองคือหลักร้อยนะคะ มาช่วยกันเลยดีกว่า 2 ต้องไปจัดการตัวไหนก่อนคะ 7 ค่ะ 2 ยิง 7 เลยค่ะ 2 7 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 สำหรับนักเรียนที่ยังคูณเลขได้ไม่คล่อง หรือท่องสูตรคูณได้ไม่คล่องนะคะ นักเรียนไม่ควรท่องสูตรคูณแม่ 2 นักเรียนควรท่องสูตรคูณแม่ 7 เพราะจะเจอคำตอบได้เร็วกว่า 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 ทดไปด้านหน้านะคะ ต่อไป 2 ยังจัดการไม่เรียบร้อยค่ะ ต้องไปจัดการ 6 ก่อน 2 6 12 มีคะแนนพิเศษมาอีก 1 คะแนนกลายเป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 ค่ะ สังเกตตัวทดนะคะ เราต้องทดไปข้างหน้า 2 เสร็จสิ้นภารกิจแล้วหรือยังคะนักเรียน ยังค่ะ โอ้โห ต้องกำจัดตั้ง 4 ตัวแน่ อย่าเพิ่งรีบ 2 จึงไปกำจัด 5 ค่ะนักเรียน 5 2 10 10 มีพลังพิเศษอีก 1 ก็ต้องบวก 1 กลายเป็น 11 ใส่ 1 ทด 1ถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยเราจะเขียน 11 เลย แต่วันนี้เป็นการคูณหลายหลักที่ยังมีตัวคูณอยู่ด้านหน้าค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องทดไปก่อนนะคะ เราต้องคูณจนกว่าจะหมด 2 ยังมีภารกิจอยู่ต้องกำจัดอีก 1 ตัวเลขค่ะ 2 ไปกำจัด 2 2 2 เป็น 4 บวกคะแนนพิเศษอีก 1 เป็น 5 จัดการเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 ตัว แต่ศัตรูยังไม่ตายค่ะ โอ้โห ยังมีพลังอยู่ ดังนั้นเราต้องให้รองหัวหน้าจัดการเลย เลขอะไรคะ เลข 1 นักเรียนสังเกตเลข 1 นี้ไม่ได้มีค่า 1 นะคะ 1 อยู่ในหลักอะไรคะ 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะคูณเอา 1 ไปคูณ เราต้องเติม 0 ก่อน 1 ตัวด้วยปากกาแดงนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นได้ชัดเจน ภารกิจของ 1 คือต้องกำจัดเลขทั้ง 4 ตัวเลยค่ะ ง่ายมาก อะไรคูณ 1 ก็ได้เท่าเดิมค่ะ 1 คูณ 7 ก่อนก็ได้ 7 1 คูณ 6 ก็ได้ 6 ค่ะ 1 คูณ 5 ได้ 5 ค่ะ และ 1 คูณ 2 ได้ 2 ค่ะ โอ้ยง่ายมากเลย ไม่มีทดด้วย แล้วเป็นเลขที่ไม่ต้องท่องสูตรคูณเยอะนะคะ อ้าว เสร็จสิ้นภารกิจแล้วหรือยังคะ ยังค่ะ ยังมีภารกิจอีก เพราะศัตรูของเรายังไม่ตาย ต้องกำจัดตั้ง 3 ครั้ง เราให้หัวหน้าจัดการเลยดีกว่านักเรียน หัวหน้าของเรานี้อยู่ในหลักอะไรคะ อยู่ในหลักร้อย จึงมีค่าเท่ากับ 200 200 นะคะ 200 จำได้ไหมคะ พหุคูณของร้อย คำตอบจะมี 0 2 ตัว ดังนั้น เราจึงต้องเติม 0 ก่อน 2 ตัว แล้วเราจะเอา 2 ไปคูณ 7 6 5 และ 2 จากข้างหลังไปข้างหน้า นักเรียนสังเกตอะไรไหมคะ เราเคยเอา 2 ไปคูณ 7 แล้ว คูณ 6 แล้ว คูณ 5 แล้ว คูณ 2 แล้ว เมื่อตอนที่เรานำหลักหน่วยไปคูณเมื่อกี้ แสดงว่าถ้าเราเอา2ในหลักร้อยไปคูณก็ต้องได้คำตอบเป็นยังไงคะ เท่าเดิมแต่แค่มีศูนย์เพิ่มมา2ตัวเพราะอยู่ในหลักร้อยดังนั้นถ้าเจอเลขเบิ้ลเหมือนกันอย่างนี้นักเรียนไม่ต้องไปคิดใหม่นะคะนักเรียนสามารถลอกคำตอบของตัวคูณที่เราคิดไว้ในบรรทัดหลักหน่วยมาได้เลย เพราะ2คูณ7ก็ได้14ใส่4ทด1 2คูณ6ก็ได้12ทดอีก1ก็เป็น13แบบเมื่อกี้ เลขต่อไปก็น่าจะเป็น1แล้วก็เป็น5ค่ะ วิธีคิดนี้ใช้ได้แค่ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะนักเรียนถ้าหลักร้อยนี้เป็นเลขอื่นนักเรียนจะไม่สามารถลอกบรรทัดไหนได้เลยนักเรียนต้องตั้งคูณเหมือนเดิมจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ว้าวเสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วค่ะนักเรียน ได้คะแนนมาตั้ง3บรรทัดแน่ โอ้โหเราจะต้องทำยังไงคะถึงจะรู้ว่าคะแนนทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่ ทั้งหมด ต้องเอาไปรวมกันก็คือเอาไป บวกกัน3บรรทัดค่ะ อย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นในตัวบวกตัวสุดท้ายนะคะ เน้นย้ำเราจะเอา3บรรทัดนี้ไปบวกกันนะคะนักเรียน มาค่ะช่วยบวกเลย4บวก0บวก0ได้4ค่ะ3บวก7คุ้นๆไหมคะว่าเลขนี้เป็นเลขคู่10 3บวก7ได้10ใส่0ทด1เราจะต้องบวกเลข4ตัวเลยค่ะอันต่อไป เทคนิคครูอยากให้นักเรียนจับคู่เลขที่รวมกันได้10ก่อนนะคะแล้วเราค่อยบวกเลขถัดไปมันจะทำให้เราบวกเลขได้ง่ายขึ้นและไม่ต้องนับมือ เอา6คู่อะไรดีคะถึงจะได้10 6คู่4เป็น10 10บวกอีก1 11และบวกทดอีก1เป็น12ค่ะใส่2ทด1มีเลข4ตัวอีกแล้วไม่ต้องกลัว จับคู่เลขที่ลงท้ายบวกกันแล้วได้10ค่ะ5บวก5ได้10บวกอีก3เป็น13ทดอีก1เป็น14ใส่4ทด1 2บวก1เป็น3บวกอีก1เป็น4ค่ะและ5ไม่มีตัวบวกให้เขียน5ลงมานะคะ โอ้โหคำตอบในวันนี้เป็นหลักแสนเลยนะคะตอบว่า 544,204 อย่าลืมเติมจุลภาคข้างหน้าหลักร้อยด้วยนะคะและขีดเส้นใต้2เส้นในคำตอบ มีวิธีสังเกตแบบนี้ที่เมื่อวานที่ครูเคยสอนค่ะ นักเรียนดูเลขหลักหน่วยของโจทย์คือเลข 7 กับเลข 2 ใช่ไหมคะ 7 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 7 2 14 ดังนั้นข้อนี้คำตอบจะต้องลงท้ายด้วย 4 อ้าว มีลุ้นว่าคำตอบของเราน่าจะถูกนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคำตอบไม่ได้ลงท้ายด้วย 4 ผิดแน่นอนค่ะ บางคนคำตอบลงท้ายด้วย 1 เพราะว่านักเรียนลืมเติม0ในหลัก 10 ค่ะ สังเกตคำตอบของตัวเองด้วยนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่จะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบว่ามันน่าจะใช่หรือไม่ใช่ ให้นักเรียนใช้วิธีการประมาณค่าค่ะ เราลองประมาณค่ากันดูนะคะ 212 ในโจทย์ เราก็ประมาณเป็น 200 2,567 เราประมาณเป็น 3,000 ค่ะ ก็จะได้ 200 คูณ 3,000 ค่ะ ถ้าการคูณที่ครูเคยสอนแบบวิธีคิดลัด เราก็จะใช้วิธีการเอาตัวเลขที่ไม่ใช่เลข 0 คูณกันก่อน ก็จะได้เป็น 3 คูณ 2 เป็น 6 ค่ะ แล้วเติม 0 ด้านหลังให้หมดให้ครบทุกตัว กี่ตัวคะนักเรียน 5 ตัวค่ะ ตึง ก็จะได้คำตอบประมาณ 600,000 ซึ่งคำตอบของเราก็ 500,000 กว่าๆ มีความเป็นไปได้ แต่ถ้านักเรียนลองคิดตามครูนะคะ ถ้านักเรียนลืมเติม 0 คำตอบของนักเรียนจะไม่ถึงหลักแสนค่ะ หรือบางคนอาจจะได้คำตอบแค่2บรรทัดแล้วเอาไปบวกกันเลย ก็จะได้คำตอบแค่หลักหมื่น ดังนั้นไม่ใกล้เคียงกับที่เราประมาณค่า คำตอบของเราก็จะไม่ถูกนะคะ อย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ อธิบายวิธีการคูณจำนวนหลายหลักแล้ว นักเรียนก็น่าจะพอทำได้ ขั้นตอนแรกครูอยากให้นักเรียนตั้งสติก่อน ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆคิด และรอบคอบในการทำแต่ละบรรทัด เราจะทำได้ถูกต้องค่ะ วันนี้ครูมีเกมให้นักเรียนเล่นอีกแล้ว เกมในวันนี้มีชื่อว่าเลือกไข่แลกแต้มค่ะ กติกามีอยู่ว่า Angry Bird แต่ละตัวที่ครูนำมาเนี่ย จะ คาบป้ายการคูณหลายหลักมา และจะมีไข่อยู่2ใบให้นักเรียนเลือกค่ะ นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่าโจทย์ที่อยู่ใน Angry Bird เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของไข่ใบไหน ถ้านักเรียนเลือกได้แล้ว นักเรียนก็กด play เพื่อที่จะให้ครูได้อธิบายแล้วก็เฉลยได้เลยนะคะ แต่ใครยังคิดไม่ออกให้นักเรียนกดหยุดก่อน แล้วคิดคำตอบให้ได้นะคะ แล้วจึงค่อยเล่นต่อเมื่อได้คำตอบแล้ว หลังจากได้คำตอบแล้วถ้านักเรียนตอบถูก แต่ละข้อจะมีคะแนนให้หรือแต้มให้ นักเรียนสะสมคะแนนไปนะคะ เมื่อครบทุกข้อแล้วลองบวกดูซิว่าเราทำถูกกี่ข้อแล้วได้กี่คะแนน และอย่าลืมเขียนให้ครูดู ในหน้าแบบฝึกหัดที่ครูสั่งไป ในวันนี้ด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้เกมคะแนนจากเกมเลือกไข่แลกแต้มกี่คะแนน ข้อที่ 1 1,005 คูณ 201 ตัวเลือกมี 2 ตัวเลือกค่ะ 202,001 หรือ 202,500 ข้อนี้บางคนก็ไม่ต้องไปนั่งคิดเลย อ๋อเลย เพราะใช้วิธีการเช็คคำตอบแบบที่ครูสอน ได้คำตอบกันหรือยังคะ ถ้าได้แล้ว ดูสิคะว่า Angry Bird จะเลือกไข่ใบไหน เลือกไข่ใบที่ 2 ค่ะ ตอบ 202,500ไหนใครถูกบ้างคะ คนที่ถูกจะได้ 100 คะแนนในข้อนี้ค่ะ ทำไมถึงเลือกข้อนี้ ถ้าไม่อยากจะคิดแบบเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกตหลักหน่วยในแต่ละข้อ หลักหน่วยคือเลข 5 กับเลข 1 5 1 เป็น 5 ดังนั้นหลักหน่วยของคำตอบต้องเป็น 5 ค่ะ แต่ด้านหน้าเป็นเลข 1 ดังนั้นจึงผิดนะคะ ซึ่งคำตอบจริงๆก็คือ 202,500 นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันดีกว่านะคะ 2,164 คูณ 457 ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้แล้วครูเฉลยเลยนะ ข้อนี้ตอบว่า 988,943 ค่ะ ใครถูกบ้าง คะแนนที่ได้ก็คือ 150 คะแนนค่ะ ใครที่ตอบถูกบวกคะแนนไว้นะคะ แต่ถ้าใครตอบผิดก็คือผิด เด็กดีต้องซื่อสัตย์ ถ้าไม่ได้คะแนนก็ไม่ต้องบวกคะแนนลงไปนะคะ ครูขาทำไมข้อนี้ลงท้ายด้วย8ทั้งคู่ หนูคิดไม่ทันค่ะ ครูมีตัวช่วยค่ะนักเรียน บางครั้งนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเลขยากๆนี้ไปคูณทุกครั้งไปนะคะ ถ้ามีตัวเลือกแค่2ตัวเลือกแบบนี้ และมีคำตอบที่แตกต่างกันมากๆ ให้นักเรียนใช้วิธีการประมาณค่าค่ะ 2,164 เราก็ประมาณเป็น 2,457 ก็ประมาณเป็น 500 ค่ะ คูณกัน ใช้หลักการคูณง่ายๆ ตัวเลขที่ไม่ใช่0ไปคูณกัน 5 คูณ 2 เป็น 10 และเติม 0 เพิ่มไปอีก 5 ตัวค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น 1 ล้าน ซึ่งตัวนี้ 4,578 ห่างจาก 1 ล้านมากๆเลย แล้วมันไม่มีความเป็นไปได้ด้วยที่ 2,000 กว่าๆไปคูณ 400 จะได้ 4,000 นะคะ ดังนั้นเราจึงควรตอบไข่ใบที่ 2 นะคะ เย้ เด็กๆที่ทำถูกต้องดีใจด้วยนะคะ คนที่ทำผิดลองมาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ 9,999 คูณ 999 ว้าว เลขเบิ้ลเลย คิดกันได้หรือยังคะ เฉลยเลยนะคะ ข้อนี้ตอบ 9,989,001 ค่ะ มีใครถูกบ้างเอ่ย คนที่ถูกจะได้ 210 คะแนนในข้อนี้ค่ะ ใครถูกรวมคะแนนไว้นะคะ ไหนใครตอบได้โดยไม่ต้องไปนั่งคูณบ้างคะ เราใช้วิธีไหนคะ เราใช้วิธีการประมาณค่าถูกต้องไหมคะ ถ้าใช้วิธีการดูเลขหลักหน่วยคำตอบของหลักหน่วยทั้ง2อันเป็นเลข1เหมือนกันเลย แต่ถ้าใช้วิธีการประมาณค่า 9,000 ก็ประมาณเป็น 10,000 999 ก็ใกล้กับ 1,000 เป็นเลขที่คูณง่ายๆ นำเลขที่ไม่ใช่0คูณกันก่อน 1คูณ1เป็น 1 ค่ะ และ 0 เติมไปอีกกี่ตัวคะ 7 ตัว ก็จะได้คำตอบว่า 10 ล้าน ซึ่งไข่ใบแรกเป็นไข่ใบที่ใกล้เคียงกับคำตอบที่เราประมาณนะคะเด็กๆที่ไม่ได้คำนวณแล้วสามารถมีเหตุผลในการตอบได้อย่างใกล้เคียงกับที่ครูอธิบาย ถือว่ามีทักษะด้านคณิตศาสตร์แล้วนะคะ มาเรามาลองข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข้อนี้ 2,005 คูณ 107 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้ตอบว่า ตึง โอ้โห ลุ้นมากเลย ตอบว่า 214,535 ค่ะ ข้อนี้ตัวลวงเยอะนะคะ คำตอบอยู่ในหลักแสนทั้งคู่ และลงท้ายด้วยเลข 5 ทั้งคู่ เรามาใช้วิธีการประมาณค่าในการคูณกันค่ะ 205,000 เราประมาณเป็น 2,500 เราประมาณเป็น 2,000 คูณด้วย 107 ก็เท่า ประมาณเป็น 100 นะคะ นำตัวเลขที่ไม่ใช่0คูณกันค่ะ2คูณ1เป็น2เติม0เพิ่มไปอีก5ตัวก็จะได้ 200,000 คำตอบนี้ใกล้เคียงโหข้อนี้คะแนนถึง 3,000 คะแนนเลยค่ะใครถูกข้อนี้ก็ได้ 3,000 ไปเลย นักเรียนลองรวมคะแนนดูนะคะแล้วอย่าลืมเขียนคะแนนลงไปในหน้า แบบฝึกหัดหน้า 50 ที่กำลังจะถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะว่านักเรียนได้จากคะแนนเกมไข่แลกแต้มเนี่ยกี่คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้ การเรียนรู้เรื่องการคูณจำนวนหลายหลักของครูเนี่ยก็จบลงแล้วนักเรียนน่าจะรู้จักหลักการและเทคนิคการคิดเลขเร็วหลายๆข้อให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่งไว้ในใบคำสั่งงานนะคะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครู วันนี้ใครอาจจะทำได้ไม่ครบ6ข้อ เอาไว้ทำวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้แต่อยากให้นักเรียนทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ